สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Popular JT สถานีคนทันสมัยนั่นเองนะคะเนาะอ่ามาแล้วนะคะคลิปที่ทำเกี่ยวกับนาฬิกานับถอยหลังนะคะ ที่หลายๆคนกำลังรออยู่นะคะเนาะเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนหน้าจอ iPad เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการนะคะคลิกเข้าไปที่ App Store นั่นเองค่ะ App Store นะคะ เจอเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พิมพ์ตรงคำว่าค้นหานะคะคำพิมพ์เข้าไปเลยค่ะคำว่า Countdown Clock หรือว่า Countdown Time ก็ได้นะคะ เสิร์ชเข้าไปค่ะนะคะ แล้วก็เราก็จะเจอหน้าจอนะคะ นาฬิกาจับเวลานาฬิกาดิจิตอลนาฬิกาย้อนถอยหลังนะคะ มีเยอะแยะหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็ทำการดาวน์โหลดไอตัวแอปพลิเคชันสักตัวหนึ่งค่ะ ที่เราชอบนะคะ ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องทำการนะคะโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า KineMaster เข้ามาก่อนนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน KineMaster ได้เลยนะคะ หลังจากเปิดขึ้นมานะคะ กดสร้างใหม่ค่ะ แล้วก็กดไปที่ขนาด สิบหกต่อเก้า นะคะอ่ากดถัดไปได้เลยจ้ะ แล้วก็กดไปที่ Media นะคะอ่าเพื่อที่จะเลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะเอามาใส่นาฬิกานั่นเองนะคะ เลือกวิดีโอได้เลยค่ะ โอเค เลือกเป็นวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ เลื่อนวีมาเส้นสีขีดเส้นสีแดงให้มาอยู่ด้านหน้าวิดีโอแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่ะ กดไปที่ layer ค่ะ เพื่อที่จะนำนาฬิกามาใส่นั่นเองนะคะ กดไปที่ media ค่ะ เลือกนาฬิกาที่เราดาวน์โหลดมานะคะใส่เข้ามาได้เลยค่ะ ย่อขยายนะคะ แล้วก็หาพื้นที่ที่เราจะวางได้เลยค่ะ ว่าจะวางไว้จุดไหนนะคะ ค่ะ วางเลย เลือกได้เลยนะคะ จะวางตรงนี้ดี หรือว่าตรงไหนดีนะคะ วาง อ่า นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะทำให้พื้นหลังสีเหลืองหายไปนะคะ โดยก็กดไปที่นะคะ ตัว Chroma Key นั่นเองนะคะ เลื่อนหา Chroma Key ค่ะ กดเปิดนะคะ แล้วก็เห็นหมายเลขยี่สิบแปดไหมคะ เลื่อนหมายเลขยี่สิบแปดมาด้านหน้าค่ะ ให้สุดเลยนะคะ ทำไมใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะทำให้นะคะ ตัวเลขนะคะ ในกรอบในเส้นประนะคะ มีความคมชัดขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า ค่ะ สามารถย่อขยายได้ เลือกพื้นที่ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วหลังจากนั้นลองเล่นดูค่ะ โอเคไหมคะ เราก็จะได้นาฬิกาย้อนถอยหลังบนวิดีโอมาแล้วนะคะ เพื่อให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ตัดวิดีโอส่วนเกินออกไปค่ะ วิดีโอหลักนะคะ ที่ ที่ อ่า ที่มันเกินออกไปนะคะ โดยเลือกไปที่นะคะ บรรทัดที่สองและการตัดไปทางขวาของหัวอ่านนั่นเองนะคะ เลือกไป อ่า เราก็จะได้วิดีโอ สมบูรณ์แบบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดนะคะ ขนาดของวิดีโอแล้วก็เวลาให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่จีนนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนที่กดติดตามนะคะ